ตัวนี้หันเรือแล้วบัดนี้เนาะอ้ายเนาะเพราะว่าทุบออกจากตัวนั้นเนาะ
เหลือแล้วเหลือแล้ว เราก็เห็นทำไม รู้ละเอียดถ้าว่ามอบตัวนี้ให้ค่อยเด้อ จำนวนเท่านั้นเท่านั้น จำนวนเท่านี้ ค่อยก็เฮ็ด
โดยโดย
ตามปกติอันนี้มันก็ เฮ็ดก็ข้างๆนั่นนี่แหละ
โดย
มัน เรียกว่าท่านละเอียด
โดยมีแต่ว่าให้อ้ายเฮ็ดแล้วก่อนก็ได้อ้ายเอ้ย แต่คันว่าเพิ่นมาแล้วเราจั่งลมกันใหม่เนาะ
ถ้าว่าละ ถ้าว่าหลังคานี่มอบให้ค่อยเด้อเท่านั้นเท่านี้ เขาก็เฮ็ดไปตามเนาะ
โดย แม่นอยู่ที่แรกหั้นลุงแหล่รับงานแล้วเพิ่นว่าสิเอาเจ้าน่ะเฮ็ดนำประมาณนี้เนาะ
แม่น
โดย
เราหาปากว่าเฮ็ดแต่ว่า ราคาราคาที่ที่ให้ข่อยข่อยก็ยังบ่ฮู้
กราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน เบิดสุหม่องสุบ่อนเด้อพี่น้องเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บ่าวภามีอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะมาพบมาพ้อกัน อ่าช่วงบรรยากาศตอนเช้าๆพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้เข้ามาหา อ่าลูกสาวหล่าคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะเข้ามาหาน้องน้ำผึ้งคือเก่าโดย อ่ามื้อวานนี้เนาะมาถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ย อ่าลุงเพิ่นว่าสิมาก่อมาอันนั้นมามื้อนี้ก็สิเข้ามาเบิ่งเนาะพี่น้องว่าอ่าเวียกงานเฮานี่ดำเนินการฮอดไสแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ทางบ่าวพามีก็อยากให้เพิ่นเร่งให้แหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอ่าย้านฝนตกเนาะหลังคมหลังคาก็มันก็ อ่ายังบ่แล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอยากให้เวียกงานดำเนินการให้เนาะที่ว่ามาทุกมื้อพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งอันใดที่ว่ามันขาดเหลือเนาะเฮาก็ อ่าแนะนำเป็นสะพานบุญให้ผู้ใหญ่เพิ่นเฮาก็ต้องซื้อมาให้แล้วก็ อ่าแนะนำเนาะพี่น้องเนาะโดยแล้วก็เข้ามาหาลูกสาวหั้นแหละ แต่ว่ามื้อนี้คือมิดไซม้อยคือเก่าแท้เนาะพี่น้องเนาะก็มี เอฟ ซี หลายท่านอยู่เพิ่น อ่าคอมเมนต์มาพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่า อ่าอยากให้เฮือน แล้วเพิ่นว่าเนาะโดยทั้งบ่าวพามีก็ฮ้อนใจอยู่พี่น้องเอ้ยอยากให้อ่าแล้วให้ลูกสาวหั้นแหละเนาะแต่ก็บ่แม่นสร้างพี่น้องเอ้ยเฮาก็ อ่ามาเบิ่งนำเพิ่นหั้นแหละเนาะโดยปะจังใดก็เข้าไป อ่าเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยว่ามื้อนี้น่ะสร้างนี่ มาเฮ็ดเวียกบ่หรือว่าจังใดเนาะพี่น้องเนาะโดย โดยพี่น้องเอ้ย เปิดภาพมาก็เห็นกองทรายเนาะพี่น้องเนาะ กองทรายแล้วก็อิฐ อ่าคือสิเรือได้พี่น้องเอ้ยเนาะบัดนี้ โอ้ตัวนั้นน่ะของบ่าวพามีซื้อมาตอนนั้นพี่น้องเอ้ยอันนี้คือสิแม่นของอันเพิ่นซื้อมาใหม่เนาะ ของหินมีมีแต่ทราย อืม อันนี้ใส่น้ำเนาะ ใช้เอ้ยพึ่งฮะลุง อืม เพิ่นซื้อมาใหม่เช้านี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ว้าจังใดเด้อันนี้เนาะสั่งบ่ทันมาบ่ <laughs> อืมเพิ่นก่อทางนั้นเนาะอืมสบายดีเด้อสร้างเด้อ
ไปดิ
จังได้ลุงแหล่บ่ได้มาบ่มื้อนี้ฮะ
ยังไม่เห็นนะ
อืม
มันมา
คิดว่าเพิ่นมาเฮ็ดหลังคาก่อเบิ่งฝั่งนั้นแล้ว โดย
แม่เพิ่งเจอแล้ว
อืมเพิ่นตั้งอันนี้เนาะ
เจอแล้ว
โดยอย่าปากลูก อืมเพิ่นตั้งอันนี้แล้วอันนี้สร้างสร้างคิงสบายดีเด้อสร้างเด้อ
เจ้าเจ้าดี
อืมลุงแหล่บ่ได้มาบ่มื้อนี้ฮะ
เห็นมาก
อืม
ยังเห็นเลยไปสับ
เจ้ามาก่ออันนี้บ่
พอตั้งกบใหม่
อืมตั้งวงกบใหม่
พอกระโบก
แล้วมึงงัวบ่
ไม่ไหวอ่ะ
เพิ่นมาแต่เช้าอั่นบ่นี่อ้าย
มาบอกแล้วหากลับมาว่าไง
อืมเอาออกไปไปบักละเอาไปนั่งนอกพุ่นลูก
พาองกบมากกว่านี่เคยมันสาวองกบ
อัน อืม
มันองกบ
นี่เพิ่นหาก็มาส่งบ่นี่ฮะ
แม่นเอามาส่ง
โดยคิดว่าสร้างมาแล้วได้ว่าสิพากันเฮ็ดตัวนั้นเนาะเพิ่นเฮ็ดตัวนี้ก่อนเพิ่นว่าเพิ่นมาส่งให้มื้อใดหาอ้ายอันดินทรายหะ
เข้านี่ในที่นี่แหละ
อืม
ตรงรถจะมา
โดย
สั่งในบ้านเนาะคนบ้านเองเนาะตรงเมืองมันใกล้
อยากมืดๆแล้วบัดนี้บัดอันนี้เด้ถ้าเพิ่นล้มกันว่าแนวใดอีกหาอ้ายอันนี้
นี่แต่แต่ว่าเจ้าที่ใช้ตะนางก็ใช้แล้วแต่เจ้าแต่ในวงกบตัวที่นี่เจ้าเอาตัวนี้ใช้ก็ได้แล้วแต่
อืม เพิ่นเพิ่นบ่ได้อ่านเอื้อยเพิ่นบ่ได้ใส่แล้วบ่ตัวนี้หาอ้าย
บ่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 เจ้าเสือชื่อตะนางก็ใช้แต่แล้วแต่หรือว่าวงกบเจ้าที่ตั้งงานนี้ก็ได้แล้ววันนี้ใช้ตะนางก็ได้หรือยัง
อืม โดย
แล้วแต่นะที่ใช้วงนี้แทนก็ได้ใช้ตะนาง
มันมันก็สิบ่ได้แหล้วเนาะอ้ายเนาะ
ฮะ
มันบ่ถึงแม่นบ่นี่นะ
ได้บ่ถึง
อันอันอ่าวงกบเฮานี่มันมันอันนี้มันสิต่ำกว่าแม่นบ่
ก็ได้ก็ถึงอยู่
อืมแล้วก็บ่ใส่แหล้วเพราะว่าเราบ่ได้อันใส่ทีแรก
นี่เขาใช้นี่ก่อน
แม่น
มีแต่ที่ใช้ตะนางกับใช้ตะนางเลยนะ
โดยหากเอื้อยเพิ่นเว้าเพิ่นเว้าใหม่เพิ่นว่าบ่ใส่บ่
บ่มีแต่เนาะคือแล้วแต่เจ้าจะใช้ตารางหรือว่า
อื
ที่ใช้ตัว
ม
วงตัวนี้ตัวมันเดือนนี่ก็
บัดตัวนี้หันเรือแล้วบัดนี้เนาะอ้ายเนาะเพราะว่าทุบออกจากตัวนั้นเนาะ
เหลือแล้วเหลือแล้ว เอาไว้เห็นทำไม มันเดือดเอาไว้ทำไม
โดยแล้วก็ยังบ้านสองบ้านของเฮาน่ะเนาะ
นั่นแหละ
อันนี้วงกบ มันนี่เรือได้นี่
เดือดเอาเอาไว้เห็นทำไมเนี่ย
โดยเพราะว่าเฮาออกแต่ตัวนั้นเนาะ
มันต้องมีน้ำมันใส่นะ
ใส่ฝั่งได้เนาะบัดนี้ ฝั่งนี้เฮาก็สิใส่ประตูใหญ่แล้วเนี่ยเนาะที่เฮาเว้ากันนะ
นั่นแหละ ลงตัวนี้แล้วนี่
โดย
ก่อปิดนี่เล่นเสาราคาแจ้ห้องน้ำนี่คือตันเลยนะ
อื ม โดย
เข้าห้องน้ำนี่ไปเข้าทางนี้ห้องนี้
คือก่อสูงปานใดนี่ฮะอ้าย
คุณแล้วชุดตุดชุดคุณแล้ว
อันนี้ได้สะฮอดอันนี้บ่
ตัวนี้กับชุดนี้แหละเพียงนี้แหละ มันจะใส่ตารางกันแต่ก่อน ไม่ได้ก่อ
อัน โดย
จะใส่ตารางกันก็ที่ห้องคุณแล้วสนามเจ้า
โดย
อันนี้เขาก็เขาชุดคุณแล้ว
เบิ่งก่อนนี่แหละเนาะ เอาตะกี้เพิ่นว่าเพิ่นสิก่ออันก่อใส่หน้าต่างเพิ่นว่า แต่ว่าเอื้อยเปลี่ยนใจแล้วเนาะอ้ายเนาะ
แม่นแม่น
อืม
แต่ ถาม คือแต่เจ้ามอบให้เจ้าผ่าน มีแต่คนที่หับแต่เจ้าไป หาหันก่อหาตันเลย
โดย
ใส่ตารางก็ได้ใส่ตรงนี้ก็ได้นะแล้วแต่
โดย
มันคือก่อทางหลังหัน ทางหลังก่อตันหอมกันเลยนะ
อืม อันนี้คือสิบ่ได้ใส่ดอกเฮาว่ะ
ก่อไว้คนอื่น
โดย
นะ เอาให้เด้อพึ่งย้อยเอามาพึ่งย้อยมัน
โดย โอ้สบายดีลูกล่ะ เออสบายดี ตัวนี้นั่น คันว่าแทกเนาะอ้ายเนาะมันมันอันบ้านนี่มันสิสูงกว่าเฮาว่ะ เอาวงกบนี่สิสูงกว่า
แทงมันก่อนแทงมันก่อน
โดย
เอาทำแท้
แต่ว่าบ่ใส่ดอกอ้ายเอ้ยเพราะว่า เฮาบ่ได้ใส่แต่แรกอยู่แล้วหั้นนะบ่บ่ใส่ก็อย่าคันเรือก็อย่าแหละเนาะ
พอดีจุ
พอดีบ่
พอดีจุกันเลย
อืม บ่ใส่แล้วหน้าต่างข้างหน้า คือเฮาว่าเลยอ้ายเอ้ยเบิ่งก่อนเนาะ เพราะว่ามื้อวานนี้เฮาก็ได้บอกผู้ใหญ่หั้นนะ โดย
ใส่ตารางเลยใส่ใส่ใส่ตาราง
อืมเบิ่งก่อน
ใส่ตัวนี้ใส่
<laughs> โดย
ตัวนี้
ให้ให้เจ้าอันแล้วเวียกเจ้าก่อนก็ได้เนาะอ้ายเนาะ
แม่น
โดยเพราะว่าเจ้ารับเฮ็ดอันของเพิ่นล้านห้าบ่
แม่น
อืมโดยเจ้ารับเฮ็ดอันนั้นก่อนก็ได้หั้นนะ
ตัวนี้ก็มัน เป็นเรื่องของลุงแหล่นะก็มัน
โดย
พอแต่ยังไม่ได้ ในรายละเอียดพอผลิตเขาท่านมอบมาให้ ละเอียดนะก่อนถ้าว่า
เพิ่นเพิ่นบ่ได้มาเลยบ่เช้านี่คะหรือว่ามาแน่
มาแล้วครับ
อืม
ตามไปตามมือเขา บ่เห็นดอกเมื่อไหร่ ท่านว่า มันทำได้ทำได้ในราคาตัวที่ที่เจ้าตกลงกัน
โดย อันเฮาเฮาตกลงนำเพิ่นนะว่าสามล้านห้าอ้ายเอ้ยเนาะแต่ว่า อันเพิ่นเพิ่มเติมมานี่ทางเพิ่นจ้างตัวนี้เลยหั้นนะแต่ว่าเพิ่นสิเอาส่ำเก่าบ่หั้นนะเพราะว่า
มันต่างหากของส่วนไปส่วนมันอยู่แล้ว
โดย แม่นๆเวียกเฮาน่ะเพราะว่าเฮาล่มกับเพิ่นแตะกี้นั่นทั้งหลังคาและก็ห้องครัวแล้วเบิดน่ะอยู่ในสามล้านห้าว่ะ แต่บัดนี้มันมันเปลี่ยนแปลงใหม่เนาะ
เปลี่ยนแปลงใหม่
<laughs> เปลี่ยนแปลงใหม่แหละเฮาเฮาสิให้ชุเจ้าเฮ็ดเบิ่งก่อนหั้นนะโดย
บัดนี้คอยกับลุงแลนี่แล้วสิให้คอยทำได้นะ
โดย
นะคอยยังบ่ได้พูดละเอียดถ้าว่ามอบตัวนี้ให้คอยเด้อจำนวนเท่านั้นจำนั้นจำนวนเท่านี้คอยก็เฮ็ด
โดยโดย
ปกติอันนี้มันก็เฮ็ดก็ข้างๆนั่นนี่แหละ
โดย
มันเรียกบ่ทันละเอียด
โดยมีแต่ว่าให้อ้ายเฮ็ดแล้วก่อนก็ได้อ้ายเอ้ยแต่คันว่าเพิ่นมาแล้วเฮาจังลมกันใหม่เนาะ
ถ้าว่าราคานี่มอบให้คอยเด้อเท่านั้นเท่านี้ เขาก็เฮ็ดไปตามเนาะ
โดย แม่นอยู่ที่แรกหั้นลุงแหล่รับงานแล้วเพิ่นว่าสิเอาเจ้าน่ะเฮ็ดนำประมาณนี้เนาะ
แม่น
โดย
เขาก็หาปากว่าเฮ็ดแต่ว่าราคาราคาที่ที่ให้คอยคอยก็ยังบ่ฮู้
โดย
เขาเฮ็ดช่วยเรามาได้เท่านี้
โดย แม่นอยู่เฮาก็อยากอันฟ้าวแน่เนาะอ้ายเนาะช่วงนี้มันก็ยันฝนตกเนาะ
เจ้าลงเราเบิ่งว่าราคา
เออ
ที่มอบให้คอยต่างหาก
โดยเฮาก็บ่ได้พ้อลาวเฮาก็ได้ มาปัดสวยแน่เพิ่นมาอยู่บ่ลูกสาวนี่ลุงแหล่นะ
ที่ละเอียดนะครับ
อืม
แต่ว่าพอเรื่องนี้ปุ๊บแต่ว่าราคาแล้วมองไฟไฟตัวนี้แล้วขึ้นเลยเหรอครับ
โดยโดย
ไปช่วยไปช่วยมันเลย
แม่นแม่น
จะถามเล่าราคานี่ที่มองไฟต่างหากว่าเฉพาะแต่หลังมันมันจะมันราคาเท่านั้นเท่านั้นนะ
โดย แม่นแม่น
เห็นจะเป็นขั้นตอนขั้นตอนไปมันจังแล้วไปเลย
แม่นอยู่อันนี้อันหากันแล้ว แม่นหากันแล้วหากันแล้วได้งานหนึงได้นี่ติดกะโลเนาะอ้ายเนาะคือเฮาจ้างเจ้าแล้วแล้วเรียบร้อยแล้วบัดนี้ยังหลังคากับก่ออันนี้นี่
มองไฟต่างหากจำนวนราคาเท่านั้นเท่านั้น
โดย
เขาเร่งให้
แม่นอยู่
ตอนนี้คนใช้เวลาโดนดอก
แม่นเฮาก็แม่นความเจ้าอยู่หั่นนะเฮาก็ฟ้าวแน่หั่นนะฮักเพิ่นพัดมือมือมามือแน่อ่ะมือมามือบ่
มันหุ้มมือได้คนก็ได้เนาะ
โอ้บ่ฮู้แหล้วฝนก็สิมายามใดก็มาพุมันผุพังหมดเลย โดย เอ้ย ลูกสาวเวียกงานเฮาบ่ดำเนินเนาะลูกเนาะจังไดบัดนี้อีหล่าสิได้นอนอยู่บ่บัดนี้ฮะสิได้นอนไวอยู่บ่บัดนี้
โดย
เออจั่งใดนะบ่าวก็เร่งให้อยู่เด้อลูกเด้อเฮ็ดจั่งใดน้าบ่าวก็เร่งให้สุดๆนั่นแหละจักสิว่าจั่งใดเนาะน้าบ่าวก็บ่แม่นช่างคือกัน
โดย
โดยถ้าเพิ่นมาลูกเอ้ยเนาะ
โดย
อ่ามื้อนี้เพิ่นมาก่ออันนี้เนาะนางเนาะเออลาตีมาหาแล้วบ่มื้อนี้ลูก
โดย
อืม
พาไปซื้อเสื้อนี่แล้วก็ซื้อเกิบให้อ้าย
อืมเออลาตีพาไปซื้อหยังเกาะ
ซื้อเสื้อ
ซื้อเสื้อ
เสื้อซับ
เสื้อซับโอ้เสื้อซ้อนนี่บ่เสื้อซ้อนในชั้นในเนาะลูกเนาะ
โดย
แล้วเพิ่นซื้อหยังอีกให้ล่ะบัดนี้
แล้วก็ซื้อเกิบแล้วก็ซื้อผัดกะเพรา
ซื้อเกิบซื้อผัดกะเพราซื้อรองเท้านี่เนาะลูกเนาะเพิ่นเอิ้นอ่าเกิบบ้านเฮาเพิ่นซื้อให้ไผ
ผัดกะเพราไข่ดาว ซื้อ ซื้อเกิบให้อ้าย
ให้อ้ายบ่อืมโดย โอ้เอื้อละตีมาแต่เช้าอีหลีอันนี้เนาะพาลูกอ่าน้องน้ำผึ้งไปตลาดแล้วอันนี้
โดย
พาไปเล่นตลาดเพิ่นถ่ายคลิปอยู่บ่ลูกอื
โดย
มน้าบ่าวมาสวยแน่มื้อนี้เนาะ <laughs> โดย
แม่ลำพรบ่ได้มาบ่
แม่ลำพรบ่
เลาคือบ่มาหาเรา
อ
หลายมื้อืแล้ว
ม โดย ยังคาเวียกเด้อลูกเด้อเพิ่นก็ฝากความมาหาน้าบ่าวอยู่เด้อ
โดย
เออยังสิมาหาอีหล่าอยู่เมื่อคืนนี่ก็โทรหาแม่ลำพรอยู่หั้นนะอดใจรอเนาะอีกบ่ดนก็สิได้พ้อกันแหละเพิ่นก็เร่งด่วนอยู่อยากให้เวียกแล้วแล้วอยากฟ้าวมาถ่ายคลิปหั้นนะลูก
โดย
<laughs> เออแม่น้าบ่าวเข้ามาหาเจ้าคุมื้อเด้อบ่เหงาแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
เข้ามาหาทุกมื้อแล้วก็มาอัปเดตเบิ่งเรือนซานนั่นแหละลูกเอ้ยเนาะเฮ็ดจั่งใดสร้างเพิ่นก็บ่ได้มาคือเก่าพี่น้องเอ้ยเอ้อสิว่าจั่งใดกระเทินอันลมราคาเพิ่นแหละเนาะลูกเนาะ
โดย
เออน้าบ่าวก็เป็นห่วงอยู่ย้านนั่นอยากให้เจ้าได้นอนเรือนแล้วสร้าง
เดี๋ยวนี้บ่าวหลอดเลาบ่ได้มาเลย
บ่หลอดหาบ่มานำลุงแหล่นะบ่ได้มาเลยเนาะอืมสร้างเราเปลี่ยนคนใหม่เรื่อยๆเนาะพึ่งเนาะ
โดย
เออป้าพาน้าบ่าวมาเลาะเบิ่งพี่แหน่ลูกอืมมาก่อแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้บ้านบ่าวพามีเนาะที่ซื้อมาบ้านอ่าวงกบวงนี้ที่ว่าทุบออกพี่น้องเอ้ยถ้าบ่มันบ่มีบ่อนใช้แล้วเนาะเพราะว่าอันเราคาดหมายไว้แต่ก่อนก็แบบเราบ่ได้ใช้เราใช้อยู่เบื้องนี้อยู่แล้วพี่น้องเอ้ยมี เอฟ ซี เพิ่นถามบ่าวพามีมาเนาะว่าสิเอาไปไว้ไสบ่าวพามีว่าซื้อมาแล้วเนาะและบ่มีบ่อนใช้เนาะลูกเนาะเพราะว่าน้าบ่าวใช้ตัวนั้นพี่น้องเอ้ยก็สิเอาไว้นี่แหละเนาะลูกเนาะอันนี้ก็เอาไว้พี่น้องเอ้ยบางเทื่อมีบ่อนใช้ก็มี
โดย
ดีใจนำน้องน้ำผึ้งแหล้วสิได้ทางออกทางนั้นเนาะลูกเนาะ
โดย
เออน้าบ่าวก็ดีใจนำอีหล่าที่ว่าเพิ่นช่วยเข้ามาเนาะลูกเนาะอื
โดย
มโดยออกมาพี่ลูกมันมืดแท้อันนี้บ่เห็นหนหน้าเจ้าซ้ำ <laughs> อืมโธ่ ดินทรายเฮาสิพออยู่บ่เนาะอันนี้ทราย
เรามาส่งใคร
อืมดินบ่พอมีไปแล้วนี่
เรามาส่งทรายกับปูน
แม่นบ่อื
กับบล็อก
ม
บล็อกจะส่งน้ำ
โดยโดย
ทรายเราเปียก
เปียกบ่ ระวังเด้อลูกเด้อมันใกล้อันน่ะฮะ อันดินบล็อกไว้มันสูงเจ้าระวังอย่าไปนั่งใกล้เด้อยินบ่เจ้าหน่อย
เลย
หล่นใส่ทับหัวนะโอ้ยหัวแตกได้ฮะ <laughs> หลายได้พี่น้องเอ้ยเนาะบัดนี้เอามา
มีทราย
อันใดก็ลูก
มีทรายบักหลาย
อืมหลายและหินนะบ่าวอยู่ทางลุ่มเด้อบัดนี้ เวลาตีเมื่อเลยบ่
โด
อืม โดยโดย ทางพี่ได้สละ ทางพี่ลูกไป มาเลาะเบิ่งทางพี่ก่อน เอ้อพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจั่งใดมาหาลูกสาวเนาะเบิ่งเจ้าของเห็นบ่เห็นเห็นอยู่บ่เจ้าของ
เลย
เป็นกล้อง อ่าเป็นกล้องหน้างามอยู่บ่ เออ
ได้ ยังเป็นฟอง
โดย และสร้างเพิ่นยังบ่ได้มาเข้าให้เฮาอยู่ เอ้ตัวนี้ก็ ฝั่งนี้ก็อันตั้งวงกบแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่ายังบ่ทันก่อฮอดเทิงอยู่
แล้วยัง
สร้างคิงเพิ่นก็ยังเฮ็ดงานตัวนี้บัดนี้พี่น้องเอ้ย
ละก่อ แล้วยังละก่อ
อืมแม่นแม่นลูกให้มันอันเพิ่นยังสิเทคานอยู่
ว่านี่ไอ้ซุปของอันนี้แหละ
แม่นบ่
แล้วล่มใส่
อืมระวังได้เด้อยินบ่ ระวังเตะเหล็กเตะอันนี้โอ้ยพอแห้งเลยพี่น้องเอ้ย เพิ่นยังสิเทคานอยู่เนาะอันนี้เทคาน อ่ายืดหัววงกบพี่น้องเอ้ยให้มันแน่นหนาเนาะ แต่ว่าพะมีก็เร่งเลยพี่น้องเอ้ยเร่งอยากให้แล้วเนาะ เฮ็ดจั่งใด
ว่าเขามีนี่นะในเบื้อง ในเบื้องตัวของเฮามัน
อืมบ่ได้ให้สร้างเพิ่นใส่ให้ใหม่ลูก อันนี้ให้อย่าไขมันเด้อยินบ่มันยังบ่ห่าวเด้อ
เลย
มันสิอัดยากแน่เพราะว่ามันมัน ถ้าว่ามันไม้มันห่าวมันเหี่ยวแล้วมันมันสิ อ่าเป็นป่องอะนะลูก
เลย
โอ้อันนี้ยังก็บ่ได้สาบพี่น้องเอ้ย มันสิเบิดอ่าหลายเติบอยู่
เอาแล้วเราก็เทคานเนาะ
แม่นแม่นเพิ่นเทคานลูก
เทคานแล้วก็ก่อขึ้นเทิงเลย
แม่นอันนี้เพิ่นก็เทคานอันนี้ เพิ่นยังสิเทคานใหม่อยู่หั้นนะ
เลย ประตูนั่นก่อก่อนจะเทคานบ่
ตัวใด
ประตูนั่น
อืมฝั่งนั้นบ่
เลย
แม่นหั้นแหละลูกเอ้ย ไม้เฮาก็ซื้อมาครบแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะบ่าวพามีซื้อมาครบแต่มื้อนั้นพู้นแหละเนาะอ่าซื้อมาได้สั่งบอกพู้นแหละ ช่องลมอิหยังก็ซื้อมาใส่ฝั่งนั่นแหละพี่น้องเอ้ยตะกี้เนาะ
ปูนซื้อมาสี่สอบ
อืมอันนี้ปูนาบ่าวซื้อมาแต่ก่อนหั่นเนาะลูกเนาะ
โดย
โดย
นี่ซื้อมาใหม่
แม่นบ่อืมนาบ่าวซื้อมาสิบซอบมื้อนั้นน่ะก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะมามื้อนี้ก็มาอัปเดตเบิ่งพี่น้องเอ้ยสร้างก็ยังบ่มาคือเก่าเนาะสิว่าจั่งใดบ่พอมีก็เร่งอยู่ เอฟ ซี หลายท่านมันก็ท่าเบิ่งอยู่เนาะแล้วเฮาก็ฟ้าวให้ลูกสาวแน่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าสร้างนี่เราสิฟ้าวก่ออันนี้เนาะเราก็สิก่อตอนน่ะเพิ่นว่าสิใส่หน้าต่างอยู่นี้พี่น้องเอ้ยแต่ว่าเพิ่นบ่ใส่แล้วบัดนี้เนาะอ่าว่าพอมีก็เบิ่งก่อนว่าสิได้อ่าไม้ละแนงมาใส่บ่หรือว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอ่าก็ได้บอกผู้ใหญ่แล้วเนาะโดย ที่แรกว่าเพิ่นว่าสิก่อเพิ่นสิใส่อ่าหน้าต่างพี่น้องเอ้ยเนาะใส่หน้าต่างแต่ว่าได้ยินช่างเพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นบ่ได้ใส่แล้วเพิ่นว่าให้บ่าวพามีใส่อ่าตาข่ายโลดเด้อว่ะก็เบิ่งซะก่อนพี่น้องเอ้ยแต่ว่าตัวนี้น่ะบ่าวพามีว่าใส่ประตูเนาะเพราะว่าเว้ากันแรกๆก็สิใส่ประตูทางเข้าอยู่นี่พี่น้องเอ้ยปิดเปิดสบายแน่เนาะเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยให้เพิ่นเฮ็ดเวียกงานตัวนี้ให้มันแล้วก่อนเนาะจั่งว่ากันเนาะลูกเนาะ
โดย
เออจั่งใดคันฝนตกนี่รั่วบ่พึ่งบ่นี่ฮะลูก
โดย
อืมพาเข้าไปในพู้นลูก
บ่อนเฮานั่งนี่ก็
อันในในเฮือนเจ้านี่แฮงรั่วเลยนะบ่าวว่ะเนาะแฮงบ่ลูกมันรั่วแฮงบ่
โดย
เออปะพาน้าบ่าวเข้าไปเบิ่งอีแหน่ เอฟ ซี ก็อยากให้เพิ่นอันนั้นให้พี่น้องเอ้ยโอ้เนาะเดี๋ยวสิให้อันให้พี่น้องเบิ่งก่อนโอ้พี่น้องเอ้ยเนาะป่องบักใหญ่เลยอันนี้
โดย ตอนมันหัวแล้วได้เอาได้เอาคันหรืออีสานนี่มาตรง
อืมตอนมันหัวได้เอาคันมาโต่งบ่
โดย
อืมอันนี้ห้อยน็อตเลยเนาะลูกเนาะห้อยน็อต
โดย
อืมและมีพี่น้องว่าให้เฮ็ดให้แหน่เด้อบ่าวพามีเอ้ยเนาะว่าฟ้าวเฮ็ดให้น้องแหน่เพิ่นว่าบ่าวพามีก็บอกเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าสร้างเราก็อืมมื้อนี้ก็เพิ่นบ่ได้มาเนาะลูกเนาะ
โดย
อืมว่าจั่งใดบ่าวก็เร่งให้สุดๆแหละลูกเอ้ยอยากให้เจ้าอ่าได้นอนห้องใหม่เนาะลูกเนาะได้นอนบ่นอนห้องใหม่อันเพราะว่าตั้งแต่เฮ็ดมานี่ยังบ่ได้นอนจักคืนบ่ลูก
โดย โดย
เออมีแต่อ้ายอุทัยเนาะ
โดย
เพราะว่าเฮือนบ่แล้วเลยนะบ่าวบ่อยากให้เจ้านอนหั้นนะลูกมันยังบ่แล้วแบบเสร็จสรรพมันยังบ่มีห้องแล้วบ่อยากให้อีหล่านอนเป็นห่วงด้วยความปลอดภัยนะลูกเนาะ
โดย
เออให้ไปนอนเฮือนป้าซะก่อนพี่น้องเอ้ย และรอเบิ่งเนาะลูกเนาะ
โดย
อันเพิ่นดำเนินการนะเบาว่าสิให้เพิ่นเฮ็ดหลังคาให้ก่อนเนาะ เพราะว่าหลังคานี่มันก็สำคัญพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเวลาฝนหัวฝนหยังเฮาก็ยังพอได้ซนเนาะลูกเนาะ
โดย โดย
เออเพราะว่าช่วงนี้เป็นเดือนสามจะเข้าเดือนสี่แหละพี่น้องเอ้ยมันก็สิเป็นอ่าฝนตกแล้วเนาะลูกเนาะเออโดยหั้นแหละเออละตีก็เมื่อแล้วเนาะมื้อนี้เนาะเอ
โดย
อโดยโดยจั่งใดนะบ่าวก็สิได้จบคลิปแล้วลูกเด้อวันนี้เด้อ
โดย
โดยพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ลาลูกสาวอ่าไปพร้อมกันเนาะพุ่นแหละอันสร้างเพิ่นมาแล้วก็จังถ่ายอีกเนาะพี่น้องเนาะโดยสบายดีลูกหล่ะ
สบายดี
โดย โดยโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้เข้ามาอ่าบ่พ้อทั้งสร้างเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าสร้างกะสร้างคิงเนาะเพิ่นเฮ็ดอันฝั่งนั้นพี่น้องเอ้ยเพิ่นเฮ็ดอ่าประตูเข้าบ้านให้อันเพิ่นเนาะโดย และมื้อนี้ก็บ่พ้อลุงแหล่อีกแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่ได้มาเนาะสิได้โทรนำเพิ่นแล้วแหละเพราะว่าอยากให้เวียกงานเฮาแล้วแหละพี่น้องเอ้ยก็เป็นห่วงน้องน้ำผึ้งเนาะอยากให้เพิ่นนอนห้องอะไรพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันต่อเติมหลายแบบมันน่ะก็สิบ่ได้นอนฮอดเรือนเนาะโดยก็มีผู้ใหญ่หลายท่านเพิ่นก็เป็นห่วงน้องน้ำผึ้งพี่น้องเอ้ยจังใดเนาะบ่าวพามีก็เข้ามาคือเก่าพี่น้องเอ้ยเวียกงานเฮาบ่ทันดำเนินก็เข้ามาเยี่ยมมาคอยเบิ่งเนาะเฮาสิปะถิ่มก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮาได้ซอยมาแล้วเนาะก็อ่าดูแลแล้วก็เบิ่งแยงตลอดไปหั้นแหละพี่น้องเอ้ยขอบบุญขอบคุณอ่าแม่ๆ เอฟ ซี เนาะเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยถ้าว่าอยากซอยเพิ่นมาก็ยังอ่าหลายแนวอยู่พี่น้องเอ้ยที่ว่าขาดเหลือเนาะโดยก็สงสารนั่นแหละพี่น้องเอ้ยน้องหัวอกเดียวกันกับบ่าวพามีถ้าว่าอยากซอยน้องเรามาพี่น้องเอ้ยก็อ่า ไอ ดี ไลน์ บ่าวพามีหรือว่า Facebook ก็สิขึ้นอยู่หน้าจอเด้อพี่น้องเด้อทักมาได้เนาะอ่าพร้อมเป็นสะพานบุญให้ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะโดยเอาบุญนำกันพี่น้องเอ้ยจังใดก็คลิปนี้ก็สิท่าสร้างมาพุ่นแหละสิโทรหาเพิ่นเบิ่งก่อนแล้วก็ล้มราคาเพิ่นเบิ่งพี่น้องเอ้ยจากที่ว่าเว้านำเพิ่นว่าสามล้านห้าเนาะอ่าบัดนี้มาเปลี่ยนแผนใหม่แล้วว่าเพิ่นยังสิเอาราคาเก่าบ่แล้วบ่าวพามีอ่าเพราะว่าตะกี้น่ะตั้งไว้เป๊ะๆแล้วเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าอ่ามาเปลี่ยนแผนใหม่บัดนี้ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเอาราคาเท่าใดบัดนี้ลุงแหล่ก็เพิ่นเพิ่นจ้างสร้างคิงพี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่าจ้างดอกเพิ่นให้สร้างคิงนี่มาเฮ็ดนำบัดนี้สร้างคิงก็อ่าบ่ฮู้ว่าลุงแหล่น่ะสิให้เท่าใดเนาะก็บ่ทันลงมือพี่น้องเอ้ยถ้าลุงแหล่เพิ่นก็ได้อ่าจังใดคลิปนี้ก็สิได้ลาได้เด้อพี่น้องเด้อสบายดี